พวกเราไม่ถูกกันไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ แอบแรงเนาะ inner มาเต็มเลยค่ะ แต่ก็ใช้บ่อยนะประโยคนี้我们合不来เห็นไหม互相看不顺眼没法在一起我们พวกเรา合不来合คืออะไรคะแบบเข้ากันอะ结合在一起ไงแบบเหมือน结婚นะแต่งงานอะเข้ากันได้ดีก็แต่งงานกันเห็นไหม合不来แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้เห็นไหม互相กันอะไรซึ่งกันและกันค่ะ看不顺眼看不顺眼คือแบบทำอะไรก็ขัดแข้งขัดขาไปหมดอะผิดหูผิดตาไปหมดอะอันนี้คือคำว่า看不顺眼互相กันอะไรซึ่งกันและกันเขาทำอะไรฉันก็แบบ <laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่เลิศฉันทำอะไรเขาก็มองว่าไม่ดีไม่เลิศอะมุมมองอะไรเงี้ยก็ต่างกันหมดเลยค่ะเห็นไหมอันนี้คือคำว่า互相คือซึ่งกันและกันนะ看不顺眼คือแบบ นั่นแหละค่ะ คือไม่ถูกชะตากันอะไม่ถูกกันอะหน้าเนี่ยมองก็แบบไม่อยากจะมองอะไรเงี้ยค่ะ没法在一起没法ก็คืออะไร无法อะไรค่ะไม่มีหนทาง在一起ก็อยู่ด้วยกันเอาไปใช้กันนะคะ我们合不来互相看不顺眼没法在一起เราเนี่ยนะทำไมไม่ถูกกันค่ะ ไม่เข้ากันไม่ได้ค่ะแบบไม่ชอบขี้หน้ากันค่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะตามนั้น inner มาเต็ม